ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการ เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน องค์ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ กล่าวแล้วควรแก่เวลา กล่าวแล้วตามสัตย์จริง กล่าวแล้วอย่างอ่อนหวาน กล่าวแล้วอย่างประกอบด้วยประโยชน์ กล่าวแล้วด้วยเมตตาจิต ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้แล เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน